สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นโปรแกรม S O นะคะของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT 205 นะคะ ค่ะสำหรับโปรแกรม S O นะคะจะเป็นโปรแกรมวางผังวางหมุดนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการใช้งานพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม S O นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่เราทำการเซตค่าตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ F4 ค่ะ EDM Setting นะคะ เพื่อเลือกรูปแบบการยิงนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โหมดนะคะ เราจะยังใช้เป็น Single นะคะ แล้วก็ Reflector ตรงนี้นะคะ เราจะเป็น No อยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะไม่ได้ยิงกับเป้าปริซึมนะคะ ส่วน PC ตรงนี้นะคะ ก็คือตั้งค่าหน้าเป้านะคะ เราจะตั้งเป็น0นะคะ ให้กดเลือกที่ F4 ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำการกดเลือกที่ปุ่ม SFT นะคะ จากนั้นกดเครื่องหมายลบค่ะ อันนี้จะเป็นการเปิดใช้งานเลเซอร์ชี้เป้านะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนแรกหลังจากที่เราทำการเซตพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปที่หน้าที่ 2 ค่ะ ให้เราเลือกที่ F3 นะคะ โปรแกรม S O ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ โดยการกดที่ปุ่มเลข 3 นะคะ หรือว่าเลื่อนลงมาแล้วก็กด Enter นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็กดเป็น Enter ค่ะ ค่ะสำหรับตัวค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 100 ส่วนค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ 101.9 นะคะ ส่วนค่าพิกัด Z ตรงนี้ถ้าเราไม่ทราบเราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นค่าพิกัดจุดสมมุติที่เราตั้งขึ้นมานะคะ ให้กดเลือกที่ F4 ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ โดยการเลือกที่หมายเลข 4 ค่ะ หรือว่ากดเลือกลูกศรเลื่อนลงแล้วก็ Enter กดที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น snt.orient นะคะ อันนี้เราจะกดเป็นเลข 4 นะคะ ค่ะสำหรับวิธีการใส่ค่าพิกัดจุด backsight นะคะ เราใส่ได้ด้วยกัน 2 วิธีนะคะ ก็คือใส่ตรง HAR ตรงนี้นะคะ โดยกรอกเป็นค่า azimuth นะคะ หรือว่าจะเป็นค่าพิกัด NEZ นะคะ โดยการกดที่ F1 ค่ะ BS นะคะ ค่ะสำหรับค่าพิกัดจุดตั้งกล้องตรงนี้นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ค่ะสำหรับค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ 103 ค่ะสำหรับค่าพิกัด E เราจะใส่อยู่ที่ 100 นะคะสำหรับค่าพิกัด Z ตรงนี้เราไม่ทราบเราจะไม่ใส่นะคะ ให้ทำการกด F4 โอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการคลายล็อกตัวเลนส์กระดกนะคะ แล้วก็เล็งตัวกล้องนะคะไปยังจุดที่เราใส่ค่าพิกัดไว้เมื่อสักครู่นะคะ จากนั้นให้เรากด F4 ค่ะตอบ Yes เพื่อเป็นการ Take Backsight นะคะ จากนั้นให้ไปที่หมายเลข1นะคะ SO Data นะคะ จากนั้นนะคะให้เลือกที่ F1 ค่ะ CRD ค่ะ ค่าพิกัด N ตรงนี้จะใส่ไว้ที่ 103 นะคะ ค่าพิกัด E ตรงนี้เราจะใส่ไว้ที่ 100 นะคะ ส่วนค่าพิกัด Z ตรงนี้เราไม่ทราบเราจะไม่ใส่นะคะ จากนั้นให้กด F4 ค่ะ โอเคค่ะ กด F4 อีกครั้งค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นให้เลือก F3 ค่ะ ตรงเป็น ที่เป็นลูกศรขึ้นลงตรงนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเลือกที่ F4 ค่ะ OBS นะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ ขึ้นตรงนี้นะคะ ให้ปรับให้เป็น0ให้หมดนะคะ เราก็จะได้จุด วางผังปักหมุดนะคะ ก็คือ ให้ ขยับแล้วก็กด F4 OBS นะคะ ค่ะ ก็จะได้จุดวางผังปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเยี่ยมชมตัวกล้องนะคะ หรือว่าอุปกรณ์เสริมนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number 1 ค่ะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ในโครงการบิโซซอยบางนาตราด 23 โทร 02-103-4542 ค่ะ หรือ add ไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่ @998-P1 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ